น้องลิซ่าเนี่ยดังที่อังกฤษหรือเปล่า เป็นคำถามที่ปสดมากเนี่ยออสการ์ก็ไป Golden Globes คนที่ไม่ชอบอ่ะ มันก็ไม่ชอบ น้องลิซ่าเนี่ยดังที่ อังกฤษหรือเปล่า เป็นคำถามที่ปสดมาก แต่ล่าสุดมีคนเนี่ย ถามมา แล้วก็รู้สึกว่าเออประเด็นนี้ก็น่ามาคุยกัน คือพี่ไม่คิดว่าวันนี้ น้องเนี่ย หรือแฟนคลับน้องหรืออะไรอะไรใดๆเนี่ย จะต้องมาคอยตอบคำถามอะไรอีกแล้ว ว่าความดังของน้องเนี่ยมันเป็นระดับไหนมัน global ไม่ global อะไรเงี้ยแต่อะอยากจะให้ทุกคนทำความเข้าใจแบบนี้แล้วกัน ถือว่าเป็นทัศนคติของคนหนึ่งคน คือคนที่มันแบบ จ้องที่จะอะไรแบบเนี้ยมันก็จะมี ถูกไหมพี่จะ บอกในมุมของคนที่อยู่ที่นี่แล้วกันนะคะคำว่า global เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่ามนุษย์ ทุกหน่วย ต้องรู้จัก ดังนั้นน้องเนี่ย global ไหม น้องไปงานอะไรล่าสุด Golden Globes ดังนั้น ข้อแรก ข้อที่ไหนไม่รู้จำไม่ได้ ไม่ต้องมาถกเถียงกัน ว่า เออ ระดับโลกหรือเปล่า อันนี้คือระดับโลกแล้ว แล้วก็เราต้องหัดยินดีนะ มนุษย์เราอะคนที่เราแบบว่า เออ ไม่ได้รู้จักเขาอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าเขาไปได้ดีอ่ะกลับมาที่ความดังของน้องที่พี่รู้สึกว่า เฮ้ย มันเลิศมากเลยนะอ่ะพี่ยกให้เป็นเหตุการณ์เลย พี่มีร้านตัดผมใกล้ๆบ้านอะไรเงี้ยร้านหนึ่งช่างผมพี่เป็นชาวอังกฤษนะชายแท้หนึ่งคนเลย แล้วพี่ก็แบบ เล่าให้เขาฟังมันเป็นช่วงที่เหมือนวันนั้นน้องมาร้านพอดีแล้วเราก็ได้เจอพอดีว่าเอ้ยแบบมันมีเรื่องราวที่แบบประทับใจมากแบบ พี่ไม่รู้ว่าเขาจะรู้จักแบบเอ่อ Blackpink หรือเปล่าเขาจะรู้จักน้องหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าเนี่ยน้องมาที่ร้าน ช่างผมฉัน กรี๊ด ชายแท้ว่าแบบ what ลิซ่า ไม่เชื่อ นี่เปิดรูปให้นางดู กรี๊ดแบบว่าพี่แบบเฮ้ย นี่คือช่างผมกู ในอีสต์ลอนดอน ความดังหนึ่งกลุ่มที่พี่แบบเฮ้ย ตายแล้ว นึกออกมาเราก็แบบโอ้เออนั่นแหละที่เหลือก็ให้ไปใช้ นะ สมองสมองพิจารณาเองแล้วกัน นะว่าความ global ของน้องวันนี้มันไปไกลถึงไหนแล้ว วันนี้ออสการ์ก็ไป Golden Globes และอีก มากมายหลายอย่าง คนที่ไม่ชอบอ่ะ มันก็ไม่ชอบ จบรู้เรื่อง